สวัสดีครับ ผม ตี๋ตันติกรเยาวสัง ผู้เข้าประกวด Mister Chiang Rai เทพบุตรสุดสยาม MCR 29 ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง น้ำหนัก หกสิบสอง จังหวัดเชียงรายเป็นเมืองศิลปะ วัฒนธรรม และเมืองวิถีพุทธ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยววิถีพุทธ เช่น วัดพระแก้ว วัดพระสิงห์ วัดห้วยปลากั้ง วัดร่องขุ่น เป็นต้น ในสถานการณ์ปัจจุบันของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยากเชิญชวนทุกๆคนหันมาออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ที่สำคัญอย่าลืมหมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง และสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ และขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงราย ตี๋เลือกที่จะมาร้าน สตาร์ดอยคอฟฟี่ เวที Mister Chiang Rai เทพบุตรสุดสยาม เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สร้างประโยชน์และสิ่งดีงามให้กับสังคมและส่วนรวม อีกทั้งยังเป็นเวทีที่สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมของชาวเชียงราย สิบนิ้วกราบก้ม ผมขอนมัสการ ฝากตัวเป็นลูกหลาน พ่อมังราย ให้ลูกมีโชคมีชัย ได้เป็นหนึ่งใน ครั้งนี้ ด้วยจิตจงรัก ขอสักการะ พ่อเปี่ยมด้วยพระบารมี ตัวผมเองเป็นเด็กที่โดนปลูกฝังเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมมาแต่ยังเล็ก นั่นคือศาสตร์และศิลป์ลิเกไทย และตัวผมเองขอเป็นอีกหนึ่งเยาวชนที่จะขอสืบสานวัฒนธรรม การฟ้อนเล็บ ฟ้อนสาวไหมของแม่ครูบัวเรียว รัตนมณีพร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ให้อยู่คู่คงไว้กับเมืองเชียงราย ผม นายตันติกรเยาวสัง ขอกราบเป็นศิษย์ของแม่ครูบัวเรียว รัตนมณีพร